รัก
สุรินยอตัวสอง ไม่ปล่อยให้เสียเปลี่ยนกับพี่เบียร์ยิ่งรัก แฟนคลับคงคอย คึกคัก
ขอบคุณไซบอนเบอร์ที่มอบให้ด้วยครับ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆสักครั้งนะครับ แฟนแฟนมิตรรัก บอกเล่า จะขอ เข้าเรื่องไม่เปลืองเวลา หลังจากมาฆ่า หนัง สัตว์ จึงขอ สรุป รวบรัด มีให้ ของขัด ใครเขา เมื่อเสร็จธุระ ก็จะไม่เลี่ยง กลับดงกะเรียงบ้าน เรา
ได้เงินมากมายเลยวันนี้ กลับดงกะเหรี่ยงเดี๋ยว